ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ในสมัยพุทธกาลมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสี่ประการคือ หนึ่ง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก เรียกว่าปฐมเทศนา ทรงแสดงธรรมชื่อ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เมืองพาราณสี สอง เป็นวันที่พระบรมศาสดาทรงได้พระสาวกองค์แรก คือท่านโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก สาม เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ภายหลังจากที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ทรงประทานการบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา สี่ เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมปฐมเทศนา มีหลักธรรมสำคัญสองประการคือ หนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นกลางกลาง ถูกต้องและเหมาะสมที่จะบรรลุถึงจุดหมายได้ มิใช่การดำเนินชีวิตที่เอียงสุดสองอย่าง หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง คือการหมกมุ่นในความสุขทางกาย มัวเมาในรูป รส กลิ่น เสียง รวมความเรียกว่าเป็นการหลง เพลิดเพลินหมกมุ่นในกามสุข หรือกามสุขขัลลิกานุโยค การสร้างความลำบากแก่ตน ดำเนินชีวิตอย่างเลื่อนลอย เช่น บำเพ็ญตบะ การทรมานตน คอยพึ่งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น ซึ่งการดำเนินชีวิตแบบที่ก่อความทุกข์ให้ตนเหนื่อยแรงกาย แรงสมอง แรงความคิด รวมเรียกว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยค ดังนั้นเพื่อละเว้นห่างจากการปฏิบัติทางสุดเหล่านี้ ต้องใช้ทางสายกลาง ซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา โดยมีหลักปฏิบัติเป็นองค์ประกอบแปดประการ เรียกว่า อริยอัฏฐังคิกมรรค หรือมรรคมีองค์แปด ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ คือรู้เข้าใจถูกต้อง เห็นตามที่เป็นจริง สอง สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ คือคิดสุจริต ตั้งใจทำสิ่งที่ดีงาม สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ คือกล่าวคำสุจริต สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ คือทำการที่สุจริต ห้า สัมมาอาชีวะ อาชีพชอบ คือประกอบสัมมาชีพ หรืออาชีพที่สุจริต หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ คือเพียรละชั่ว บำเพ็ญดี เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ คือทำการด้วยจิตสำนึกเสมอ ไม่เผลอพลาด แปด สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ คือคุมจิตให้แน่วแน่ มั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน สอง อริยสัจสี่ แปลว่า ความจริงอันประเสริฐของอริยะ ซึ่งบุคคลที่ห่างไกลจากกิเลส ได้แก่ หนึ่ง ทุกข์ ได้แก่ปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ บุคคลต้องกำหนดรู้ให้เท่าทันตามความเป็นจริงว่ามันคืออะไร ต้องยอมรับรู้ กล้าสู้หน้าปัญหา กล้าเผชิญความจริง ต้องเข้าใจในสภาวะโลกว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ไม่ยึดติด สอง สมุทัย ได้แก่ เหตุเกิดแห่งทุกข์ หรือสาเหตุของปัญหา ตัวการสำคัญของทุกข์ คือตัณหา หรือเส้นเชือกแห่งความอยาก ซึ่งสัมพันธ์กับปัจจัยอื่นๆ สาม นิโรธ ได้แก่ ความดับทุกข์ เริ่มด้วยชีวิตที่อิสระ อยู่อย่างรู้เท่าทันโลกและชีวิต ดำเนินชีวิตด้วยการใช้ปัญญา สี่ มรรค ได้แก่กระบวนวิธีแห่งการแก้ปัญหา อันได้แก่ มรรคมีองค์แปดประการที่ได้กล่าวไว้แล้วข้างต้น เมื่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทราบถึงความสำคัญในวันอาสาฬหบูชาแล้ว ดังนั้นขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนได้พึงนำหลักธรรมปฐมเทศนานี้ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และเนื่องในวันสำคัญนี้ จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมกันระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร รักษาศีล นั่งสมาธิ เจริญภาวนา ทำบุญถวายสังฆทาน ฟังพระธรรมเทศนา ร่วมเวียนประทักษิณ และตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ตามคำสอนของพระบรมศาสดา